สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้ามาทานข้าวเช้ากันจ้า9:15นะคะวันนี้แม่ไปได้ข้าวกล่องมาเจ้านี้เขาอุดหนุนยำแม่เมื่อวานนี้เราก็ไปซื้อเขากลับบ้างเพื่อนๆใจเขาใจเราเนาะช่วยกัน เขาขายนี่กะเพราไข่ดาวกล่องละ35บาทแต่อีกเจ้าหนึ่งขาย30แต่แม่ซื้อเจ้านี้35บาทเมื่อวานเขาอุดหนุนยำแม่เดี๋ยวช่วยๆกันนะคะเดี๋ยวเจ้า30บาทเดี๋ยวค่อยกินวันหลังนี่เพื่อนๆจ๋ากะเพราไข่ดาวจ้ะ35บาท นี่ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้ มีแยกกับแยกข้าวอย่างนี้จะดีหน่อยน้ำจะไม่หกเข้าไปในนี้แต่เขาเสียอย่างหนึ่งคือไม่มีพลาสติกรองในกล่องเพราะว่าถ้าร้อนๆพลาสติกเนี่ยละลายได้จริงๆแล้วต้องมีถุงร้อนนะคะรองใต้ก้นหน่อยใต้ก้นข้าวใต้ก้นอาหารเนี่ยถ้าเป็นแม่ทำนะแต่อันนี้เขาทำเองแล้วแต่เขาเลยค่ะ กะเพราไข่ดาวนี่ขายอยู่ข้างๆเซเว่นซอยช่างอากาศอุทิศซอย8เลยค่ะอยู่หัวมุมเลยค่ะอยู่หัวมุมใกล้ๆเซเว่นเลยเพื่อนๆมาทานกันจ้า ไข่ดาวก็มีเพื่อนๆจ๋านี่ แต่จริงๆแล้วต้องหาถุงร้อนรองหน่อย เวลาตักร้อนๆมันจะละลาย แต่ถ้าตักไม่ร้อนก็ไม่เท่าไหร่ รสชาติก็ดีอยู่นะ ใช้ได้ รสชาติดี วันนี้ทานข้าวกล่องค่ะ กะเพราไข่ดาว รสชาติใช้ได้เพื่อนๆ สมราคาไม่ขี้เหร่ ปกเลย ปก อิ่มแล้วก็หมดแล้ว กะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะ กล่องละ35 บาท อุดหนุนกันค่ะ อุดหนุนกันไป อุดหนุนกันมา เมื่อวานเขามาซื้อยำที่ร้านแม่ แต่เขาไม่ซื้อยำร้านแม่ แม่ก็ซื้อเขามานานแล้วนะ แต่ไปซื้อเป็นไก่ข้าวเหนียวทอด เขาขายหลายอย่าง อิ่มแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปลุยงานต่อ วันนี้ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า แม่ซักผ้าไว้เต็มเลย เสื้อผ้าลูกต้องไปโรงเรียนตอนเช้า มีเวลาซักวันเสาร์ ไม่อยากพึ่งวันอาทิตย์ พึ่งวันอาทิตย์ไม่ได้เพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเกิดไม่แห้ง ฝนฟ้าตกเราทำอะไรเราต้องทำล่วงหน้าเนิ่นๆ อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้า ถ้าไปพึ่งวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ฝนตกวันจันทร์ไม่แห้งยุ่งเลย แม่ชอบทำอะไรก่อนล่วงหน้า เสร็จก่อนยิ่งดียิ่งสบายใจ ถ้าไปหวังประชันชิดแม่ไม่เอา มันเหนื่อยด้วยเสียเวลาด้วยต้องมานั่งลุ้นด้วยว่าทันไม่ทัน ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานบ้านงานทำงานที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่แม่จะเป็นอย่างเงี้ย ตลอดแล้วงานแม่ก็จะเสร็จดี เวลาเกิดปัญหาเราแก้ไขได้ทัน แม่แหม่มอิ่มแล้วจ้าลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปแม่แหม่มด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ